โอ้ ถึกไส้ครับถึกไส้ ถึกไส้แล้ววันนี้ <laughs> คักคักคัก นึกว่าสิบอยู่ ใส่สวยครับใส่สวย
Here we go.
สวัสดีครับพบกับช่องครูไทบ้านพรานภูไทคือเก่าครับมื้อนี้ พามาใส่เบ็ดครับ ออกมาคำจักหน่อยมื้อนี้ นะครับส่วนสิเฮ็ดงานแล้ว
แต่เบ็ด ยายเวลาเบ็ด
แต่ว่าเบ็ดเพิ่นพาใหญ่เพิ่นมายายไว้แล้ว
แต่เบ็ด
นะครับมายายตามไหนาไว้แล้วนะครับเป็นไหนา นะครับเป็นไหนาที่น้ำท่วมมันฮอด นะครับเดี๋ยว ลองมึงนะครับว่ามื้อนี้สิได้จักโต
เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อแมง
นะครับ เป็นเหยื่อแมงเนาะครับเนาะมื้อนี้เป็นเหยื่อแมงพรานใหญ่เพิ่นไปซื้อมาไว้
ใส่แมงลองเบิ่ง
เดี๋ยวลองมึงครับเมื่อวานใส่เหยื่อใส่เดือนไปได้ประมาณ 6-7 โตเดี๋ยวมื้อนี้มาลองเหยื่อแมงเบิ่ง ว่าสิมีผลแตกต่างกันบ่เหยื่อแมงกับเหยื่อใส่เดือน โอเคครับ เดี๋ยว เขาใส่แล้วแล้ว นะวันนี้ยามกลับ เอา ขากลับบังเอิญมาเจอ ช่อน ป๊อกหนึ่งตัวครับเฮ้ย ตัวใส่สวยเด้ผมว่า ใส่สวยเลย กินเหยื่อแมงครับ หนึ่งตัวแล้ว เข้าเต็ม ปากเลย โอเคครับ เข้าเต็มๆนะครับ เดี๋ยวปลดละเสียบเหยื่อไหมครับ ครับ เป็นพี่ อุ้ยอู้ใสสวย ป๊อด ใส่สวยครับใส่สวยพี่น้อง พี่อุ้ย ไล่เลยตัวนี้ไล่เลยไล่เลย คัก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  เบิ่งครับ การผมยังไง ปลด แล้วก็โยนลงของ เรียบร้อย หนึ่งตัว การเสียบเหยื่อนะครับ จะใช้ที่การเสียบ เข้า ใต้ปีกนะครับของจิ้งหรีด ใต้ปีกตรงนี้ เสียบนิดนึง ไปเขาตายนะครับในเขาดินได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคนะครับ ตัวแรกสวยๆมาแล้วครับ สองตัวแล้ว กระแสมันลอยนะครับ ให้มันลอยอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวสิบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งตอนที่ได้ปลาแล้วกัน มาครับ ตัวที่สามมาถึงแล้วนะครับ ตัวที่สามมาถึงแล้ว ช่อน ไอช่อนนะครับ ช่อน ช่อนสวยๆ ใส่งามๆเลยครับ เดี๋ยวจะเขียดแป๊บ เขียดแป๊บแป๊บ จึ๊บ นี่ก็ลุก เข้าเต็มกรามครับ ช่อนสวยๆเลย โอเคครับ ปลดกัน <laughs> ตัวที่สาม อีกหนึ่งแต้มครับ สวยๆ เพิ่งอันนี้เป็นเมื่อกี้ครับ ครับ โอเค โอ้ ใส่ดีเลย ก็ส่วนสำคัญ โอเค สวยๆ สวยๆ สี่ตัวครับ ห้า ครับ โอเค โอ้ ปลาช่อนไซส์เล็กหนึ่งตัว โอ้ ไซส์สวย ไซส์สวย โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนแป๊บนึง โอเคครับ เฮ้ย เป็นอะไรเขาให้ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก ไอ้ดุก พี่น้อง ไอ้ดุก ไอ้ดุก โอ้โห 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 เต็มบ่ โอเค อุ้ย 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 เจ้าอุ้ย เจ้าอุ้ย โอเคครับ โอเค จัดปลดก่อนนะ ปึ๊บ ชึบ เรียบร้อย โอเคครับ ตัวที่ 6 ตัวที่ 6 แล้วครับ มาดูตัวที่ โอ้ ดุกใหญ่ เด้นี่ เด้นี่ ตัวที่ 7 นะครับ ตัวที่ 7 เป็นปลาดุกอุยครับ ระวังเลยครับ ปลาดุกนา มันสิบ่คือปลาดุกบ้านปานใด เพราะว่าถ้าได้เข้าแล้ว ผมรับประกันความเจ็บปวดได้ <laughs> ถืกดีครับแต่น้อย โอเคครับ ปลาดุกย่าง ตัวที่ 2 ไปแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่ 4 ที่ 5 นะครับ ของการตามเหยื่อนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ใส่ชุด มื้อนี้มันร้อน เป็นชุดหมีครับ ชุดลุยน้ำแบบปลอดภัยครับนี่นะครับ ชุดเฮา ทางในเฮาสิบ่เปียกนะครับ ถ้าเฮาใส่เกิบบูท ซื้อบูททั่วไปมันอาจจะฮอดเข่า เวลาเฮาย่างผ่านน้ำมันอาจจะเข้าไปนะครับ อาจจะมีพวกหญ้าคาหญ้านะครับ หรืออาจจะเป็นพวกแมลงที่มีพิษเข้าไปในรองเท้าบูทนะครับ ถือว่าเป็นอันตรายนะครับ ดังนั้นผมก็เลยใส่ชุดที่มันรัดกุมจักหน่อยนะครับ ฮอดหน้าอก แต่ข้อเสียคือร้อนหนักนะครับ แล้วก็ตอนเฮาสิปวดเบานะครับ มันถอดยากนะครับ แต่ก็โอเคครับ ตอนนี้น่าสิมีเวลาประมาณจัก 4 ทุ่มแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวสิลองยามต่ออีกจักรอบสองรอบ แล้วก็สิสรุปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้มันสิเป็นจั่งใดนะครับ สิหมานบ่ สิได้พอโล 2 โลคือเพิ่นบ่นะครับ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าถืกปลาหยังอยู่บ่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิ โอ้ บ่อยู่พี่น้อง ปาดโธ่ ดึงคักดึงแน่นะ อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่เด้อ อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ ปาด ดึงก็ได้คักแน่เด้อ อ้าว อยู่พี่น้อง ปลาค่อครับ ปลาค่อ ตายเลย โอ้ ถืกไส้ครับ ถืกไส้ ถืกไส้แล้ววันนี้ <laughs> คักคักคัก นึกว่าสิบ่อยู่ ใส่สวยครับ ใส่สวย ถือว่าโอเคครับ ปลาอ้วนดี แต่ดึงกันจำเลย เดี๋ยวจะขึ้นมาปลดครับ ตอนนี้กันนะ <laughs> โอเคครับ มันจะเป็นตัวที่ 8 ตัวที่ 9 ครับ มื้อนี้ก็หวังจัก 10 ตัวนะครับ มื้อคืนก็ได้บ่หลายนะ มื้อคืนประมาณห้าหกตัว ก็เลยให้พรานใหญ่เพิ่นไปกินนะครับ แต่มื้อนี้ก็น่าสิแบ่งกันได้ป่นแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ โอเคครับนี่ ใส่สวยเลยล่ะ ใส่งามๆ เลยครับเนี่ย ปลา โอ้ ตัวดี โอ้ เกือบหลุดครับนี่ ป๊าด เมื่อกี้นี่ตัวนี้ เกือบหลุดครับเมื่อกี้ ป๊าด ดึงขึ้นมาไหม โอ้ ก็บ่ได้กิน เอา ถึงกินเหยื่อไปหลายตัวแล้วนะครับ กินเหยื่อไปหลายตัวแล้วบัดนี้ ขอคืนนะ เอา ไปอยู่ในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยกับเพื่อน อยู่ภายในเพิ่นเข้ามาแล้วนะครับ พอใส่มันคนละรอบคนละฝั่งครับ พรานใหญ่ให้ผมใส่ 20 หลังนะครับ เพิ่นใส่ประมาณ 40 หลังครับ แบ่งกัน เพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลาคือเพิ่นนะครับ แต่กะ 30 หลังผมกะ โอ้ 20 หลังผมกะโอเคครับ ได้ประมาณแปดโต เก้าโต 20 หลังนะครับ เอา ใส่ไหม กินจนดึงจนจำแล้วเนี่ย เขาให้พันกอไม้พร้อม ถ้าบ่พันนี่น่าสิบ่อยู่ซ้ำนะ ผมว่า นี่ เขากะเอา นี่ก็จักหน่อย ดึงมานี่จักหน่อย นั่นละ นั่นละ ลอยแล้ว ไปต่อครับ เดี๋ยวสิถ่ายจนฮอดหม่องอยู่หม่องเซาพู้นล่ะครับ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของผมแล้วล่ะเพราะมันดึกแล้วนะครับมื้อนี้ต้องไปเฮ็ดงานแต่เช้า เพราะว่าหม่องผมอยู่นี่นะครับบ้านผมอยู่นี่ใกล้คำชะโนดนะครับ27 กิโลนะครับแล้วก็โรงเรียนผมไปสอนอยู่ห่างคำชะโนดอยู่วัง5 กิโลครับ สำหรับผู้ใดที่มีความศรัทธานะครับเนาะ เกี่ยวกับ เจ้าปู่ศรีสุโธเพิ่นนะครับ ก็สามารถ แวะ เข้ามา สักการะนะครับเยี่ยมชม ได้นะครับเนาะถือว่าเป็นการ สนับสนุน การท่องเที่ยว ไปในตัวพร้อมครับโอ้หลังนี่หลุด หลุดครับพี่น้อง นี่ก็หลุดโอ้โหตายตายตาย เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งทั้งหน้าก่อนครับ โอเคครับ นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการกลับบ้านไปพักผ่อนเพื่อสิตื่นมาเฮ็ดงานในมื้ออื่นเช้า นะครับกับประมาณช่วงนี้ประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆกับ5 ทุ่ม นะครับเดี๋ยวมาพาเบิ่งบทสรุปนะครับ ว่ามื้อนี้สิได้จักแต้ม นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งแต่บ่ทันสรุปดอกเพราะมื้ออื่น พรานใหญ่เพิ่นจะออกมาเบิ่ง ช่วง ตี 3ตี 4นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะออกมาสรุปย่อยอีกรอบหนึง โอ้ถือว่าโอเคครับนี่ ถือว่าได้หลาย นะครับเป็นปลาที่ พอดีนะครับใส่งามใส่งามๆเลย นะครับ เดี๋ยวย่างไปหาพรานใหญ่ครับพรานใหญ่เพิ่นถ่ายอยู่เถียง โอเคครับได้พาไป โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย เอาโอเคครับ ฮอดหม่องพรานใหญ่อยู่แล้ว นะครับเป็นกระต๊อบน้อยกลางนานะครับกลางทุ่งนาหน้าปัง
เอาตัวนี้เอาใส่
นะครับโอเคโอ้พรานใหญ่เพิ่นยามกลับมาเพิ่นได้อีกบ่
นี่แหละ พออยู่ไป อืม
โอ
หมานโอ้ตัวงาม้ปลามีตัวงาม
พูดนะ ตายบ่พรานใหญ่เนี่ย
บ่ แง่แม่งไปกินเล็ก กินเดินเตือนโอ้ปลางามเลย มันปลาตัวงาม บ่คือขี้เดียน
อ๋อเป็นเหยื่อแมงครับมื้อนี้
เพราะว่ามันอันนั้น ลองมือสิดอกมาคำพด ถือว่าผ่านอยู่
โอ้คักๆดู เอา
เนื้อเต้าพุ่นละ
สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ ฝากพี่น้องนะครับกดติดตาม นะครับกดถึกใจพวกผมแน่นะครับเพื่อสิมีกำลังใจในการเฮ็ดช่อง YouTube ต่อไป นะครับแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับ EP นี้นะครับก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ